คืออย่างนี้มีอยู่สองมุม คนมุมแรกนะฮะคนก็มองภาพว่าเมื่อวานนี้เนี่ย เอ โอ ที เนี่ยมีการประกาศ ตัวเลขจำนวนผู้โดยสารเป็นแบบ forecast ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด
อืม
จริงๆลดกว่าก่อนหน้านั้นที่เขาประเมินกันไว้นะครับแต่ว่ามันไม่แปลกหรอกเพราะว่าก่อนหน้านั้นประเมินไว้เนี่ยมันมันเราเรา เรายังไม่ได้เจอเหตุการณ์กันขนาดนี้แล้วก็ยังไม่เห็นภาพของเส้นทางนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการแจ้งตลาดออกมานะฮะกับตัวเลขที่ ประมาณการกันไว้ ผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันมีการประมาณการกันไว้นะครับว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป นะฮะจะมีเที่ยวบินอยู่ประมาณสัก สี่แสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า เที่ยวบินผู้โดยสารรวมนะครับ หกสิบสอง จุดหนึ่งสาม ล้านคน ถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีปริมาณเที่ยวบินนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบแปด เที่ยวบิน ผู้โดยสารเกินร้อยล้านแล้วอันนี้โอเคขึ้นมาหน่อยแต่ยังไม่เหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่หนึ่ง ร้อยสิบหกล้านคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยแหละครับปีงบประมาณเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจะมีปริมาณเที่ยวบิน เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน เที่ยวบินผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านคน อันนี้ปกติ แต่เอาล่ะคุณผู้ชม เมื่อเรามาดูภาพกันจริงๆนะครับ เอ โอ ที เนี่ย ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ในช่วงของการเปิดเมือง วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เมื่อวานนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบเดินทางไปดูแลในฝั่งของท่าอากาศยานไทยดูซิว่ามีความพร้อมใดๆบ้างซึ่งคุณศักดิ์สยามประกาศชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้สนามบินทั้งหกแห่งในความดูแลของ เอ โอ ที พร้อมเต็มที่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวตรงนี้แล้วก็จะมีการคัดกรองต่างๆแบบอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะฮะ ซึ่งก็ตอนนี้เปิดให้กลุ่มเสี่ยงต่ำ ประเทศเนี่ยความจริงยังไม่ชัดเจนมากแต่เอาล่ะเอาที่เป็นข่าวออกมานั่นก็คือสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรสวิตเซอร์แลนด์สเปนเยอรมนีอิตาลีรัสเซียจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นสิงคโปร์อินเดียเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องมีหลักฐานในการแสดงวัคซีน สองเข็ม อันนี้เป็นเรื่องตามปกติแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมนั่นก็คือว่า พฤศจิกายนเปิดประเทศประมาณสักสิบประเทศ ธันวาเปิดอีก มกราเปิดอีกเพราะฉะนั้น คือมันจะเริ่มเป็นเทรนด์ของการกลับคืนไปเพียงแต่ว่าจากการประกาศของ เอ โอ ที ทำให้หลายคนมองภาพว่า มันก็ไม่ได้กลับไปอย่างที่ฉันหวังไว้ คุณผู้ชมลองมาดูนะฮะว่าในฝั่งของคุณนิตินัยสิริสมรรถการเนี่ยนะครับ ผู้อำนวยการใหญ่ของ เอ โอ ที ว่ากันอย่างไรเรื่องนี้ สิ่งที่คุณนิตินัยบอกออกมาเขาบอกออกมาว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องดีอย่างหนึ่ง
คือ
มีสายการบินต่างประเทศเที่ยวบินระหว่างประเทศเนี่ยมาจองสล็อตในฝั่งของดอนเมืองแล้ว ถ้าคุณจำกันได้ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเราประกาศให้คืนสล็อต ปรากฏว่าต่างชาติแห่คืนสล็อตเต็มไปหมดเลยดอนเมืองนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ล้างเลย
อ่าในฝั่งของสุวรรณภูมิคืนไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ไว้ คำถามก็คือว่าแล้วมันจะเอาเครื่องบินไหนขนคนเข้ามา คำตอบมันอยู่ณวันนี้แล้วนั่นก็คือว่า คนที่จองสล็อตเข้ามาที่ดอนเมืองเนี่ยนะครับคือสายการบินที่บินมาจากสิงคโปร์ นั่นหมายความว่าในฝั่งของสิงคโปร์นะฮะก็จะเริ่มบินเข้ามาและสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นเมืองเมืองรับคนละกันว่ากันง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นศูนย์กลางในการรับคนเข้ามาแล้วก็จะส่งเข้ามาในเมืองไทยคาดหวังอย่างไรเอาอย่างนี้ ในท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยหวังประมาณสัก หนึ่งหมื่น คนนะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติก็เข้ามาประมาณสัก ห้าหมื่น คนในท่าอากาศสุวรรณภูมิครับคุณผู้ชมครับนะฮะหวังประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน คน นี่คือผู้โดยสาร ระหว่างประเทศ ยังไม่รวมในประเทศนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่าเบ็ดเสร็จหลงโจ้งกับผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นการประเดิมที่ดีกว่าเดิม
อืม
พอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับในฝั่งของนักท่องเที่ยวไทยเองที่จะบินเนี่ยโอ้คุณจิม ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ นักท่องเที่ยวไทยครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็น่าที่จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน คนก็คือผู้โดยสารในประเทศในฝั่งของดอนเมืองนะครับแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น คนในฝั่งของสุวรรณภูมิเบ็ดเสร็จสองสนามบินนี้กวาดไปประมาณสัก ห้าถึงหกหมื่น
อืม
คนต่อวันก็ถือว่า ดีกว่าช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไป นะครับตั้งแต่ที่เราเจอโควิดฮะคุณจิมฮะ